สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับ บุญส่งสไตล์นะครับกับช่วงมือใหม่หัดทำ Bonsai นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ต้นโพธิ์ขี้นกนะครับที่ ตัด ต้นมาเสียบไว้นะครับตัดเป็นท่อนแล้วก็มาเสียบไว้นะครับแล้วก็เอา วางไว้บนก้อนหินนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับคือรอ รอให้มัน แตกสมบูรณ์ก่อนเนาะตอนนี้ก็เคยตัด ไปแล้วนะครับก็ปล่อยให้มัน สูงไปนะครับตอนนี้ไม่ได้เข้าลวดไว้เนาะ ก็สูงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยว อนาคตก็จะตัด จะลองตัด ไม่ตัดตรงนี้ก็ ตัดตรงนี้เลยนะครับเพื่อให้มันแตกขึ้นมาใหม่นะครับแล้ว ค่อยเข้าลวด นะครับควบคุมกิ่งต่างๆเนาะตอนนี้ก็ยัง ไม่ทำอะไรปล่อยธรรมชาติไปก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยน ดินนะครับแล้วก็เอาก้อนหิน ที่ใส่ไว้เนี่ยออกนะครับ เพราะดิน น่าจะหมดสภาพแล้วนะครับ เอาไว้น่าจะหลายเดือนแล้วครับเกือบ เกือบปีได้แล้วนะครับต้นนี้ นะครับผมจะ ค่อยๆเอาดินออกนะเพราะว่าผมเอาก้อนหิน ใส่ก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ เนี่ยเนี่ยก้อนหิน ตอนนั้นหาอะไรไม่ได้นะครับก็เลยปักบนก้อนหินเลย นี่ลาก ค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับก้อนหิน เดี๋ยว ยกออกก่อนเนาะ ออกจากก้อนหินก่อนครับ นะครับทุกคน นี่ก็ออกจากก้อนหินแล้วนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่ครับลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะเอาดินเก่าออก แล้วก็หินนี้ก็จะไม่ใช้แล้วครับ ดินนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด นะครับ หมดสภาพแล้วดิน ก็เดี๋ยวจะตัดราก ตัดรากตัดรากตรงนี้ออกนะครับ นี่มันไฟไปทางนี้ผมก็จะเอาออก ไฟขึ้นข้างบนผมก็จะออก ไป สาง นะครับก็ประมาณนี้ เอาปลูกใหม่ครับ ลงกระถางปลูกใหม่ ก็จะใช้ เท้าสับเนาะ ลอง ก้น กระถาง แล้วก็จะเทดิน ใส่ลงไป อ่ะเสร็จแล้วผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็น ดินเผา ของ รองกระถางเนาะ ก็จะวางไว้ ลักษณะนี้ ไม่ติดก็ ตัดออกก่อน จะวางไว้ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้หัก กิ่งนี้หักตานี้หักก็ไม่เป็นไร โอเค อืม เสร็จแล้วก็ ใส่ดินเพิ่มครับ ไม่ตรง วางมันตรงๆนะครับ ใส่ดินเพิ่มลงไปอีกหน่อย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วนใบก็ คงจะ ริดออกเลยนะครับ ริดใบออกเลย ก็จะได้เป็นการ โหลดใบเขาด้วยนะ ครับ เรายังไม่ได้ใส่ลวดใส่อะไรนะครับก็เดี๋ยวให้มัน โตอีกนิดนึงเนาะอย่างที่ว่าไปครับโตอีกนิดก็ จะทำการทดอีกครั้งนะครับแล้วก็ เลือกกิ่งอีกทีนึงเนาะ นี่ก็ เอาไป ประมาณนี้ก่อนครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ